สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ สี่สิบห้า คาค่ะ
ค่ะ
วันนี้เซลมามากับ
น้องปอนค่ะ
จ้า สี่สิบห้า คาของเรา เอารถเข้ามาใหม่ก็ต้องรีบเอาเข้ามาให้ลูกค้าดู
ใช่ค่ะ เรามาอัปเดตรถกันตอนนี้เนาะ
นานคันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
อ่า คันนี้เป็น Isuzu D-Max Cab ค่ะ สองจุดห้า แซด ค่ะ
เป็น วี จี เอ แซด เนาะ เป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา
แล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ราคาของเรา
ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
กระบะ ดีแม็ก ยกสูงนะคะ แต่ราคาแค่
ใช่
สี่แสน ต้นๆ เท่านั้นเอง หายากมากๆ
ใช่
แล้วคันนี้สวย ทั้งคันทั้งภายนอกและภายใน
สวยมาก ใช่ค่ะ
อา
อัน่นี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ค่ะ
อืม ออกได้อาชีพไหนบ้างคะ
อืม ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นพนักงานบริษัททั้งรับเข้าบัญชีและรับเงินสดนะคะ หรือจะเป็นอาชีพค้าขาย มีหน้าร้านหรือขายของตามตลาดนัดก็สามารถทำได้
ค่ะ
หรือจะเป็นค้าขายแบบ เอ่อ รถเล่
ค่ะ
รถพุ่มพวงมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ค่ะ
เราก็สามารถทำได้
อืมแน่
หรือแม้กระทั่งอาชีพผู้รับเหมานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะรับกับบริษัทหรือรับกับเจ้าของบ้าน เราก็สามารถทำเรื่องได้เหมือนกัน
อ่า แล้วในกรณีที่ลูกค้าติดบัตรเครดิตนะคะพี่ แต่ว่าติดเกิน สิบ ปีแล้วสามารถทำเรื่องได้ไหม
เข้ามาคุยหลังบ้านกับเรานะคะ
อ่า อันนี้เราก็มีทางช่วยด้ว่ยเนาะ
ใช ค่ะไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องของแบ็คลิสต์นะคะในอดีต
ค่ะ
หรือจะมีปัญหาเรื่องของแท็กซิ่ง เคยไปยื่นที่อื่นมาแล้วหลายที่แต่ไม่ผ่านพี่ทำยังไงดี สามารถเข้าเข้ามาคุยกับเราที่ร้านนะคะ หรือว่าทักแชทสอบถามเราก็ได้
อ่า เราก็จะมีบริการ
อ่า
เอ่อ ตอบแชทตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ถูกค่ะปรึกษาฟรี ยื่นเอกสารเซ็นเอกสารกันฟรีเงินจองนะคะระหว่างทำเรื่องไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
และบริการส่งมอบถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าใช้จ่าย
อ่าไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดเราก็สามารถส่งได้นะคะหรือว่าลูกค้าจะเซ็นเอกสารต่างจังหวัดเรามี
อ่า ถูกต้องค่ะ
Messenger หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ใช่
ไปเซ็นถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าไม่ทำเรื่องไม่ได้
ใช่
เข้ามาคุยกับเราก่อน
<chuckles>
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะคะ คันนี้ภายนอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียม อีซูซุตัวเบลเลอร์เลยค่ะ
อ่าเงาเงาแบบนี้
นี่ไฟหน้านะคะ ไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่หมองเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยใช่ไหมคะพี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก
ใช่ คันนี้เป็น รถสีดำที่สวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะลูกค้า
ใช่
คันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ
มาพร้อมล้อแม็กแบบนี้นะคะยางก็ยังมีเต็มอยู่
นี่ ใช่ ใช่ค่ะ นี่
ไฮแลนเดอร์นะคะ เอกลักษณ์ของเขา
เป็นตัวยกสูงก็ต้องมีบันไดข้าง
บันไดข้างนะคะ
มือจับโครเมียมนะคะ นี่เดี๋ยวดูภายในกัน
อ่ะไปดูภายในกันนะคะ
น้องปอนแนะนำให้ลูกค้าดูภายในหน่อยสิ
อ่ะภายในของเขานะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ
ใช่
นี่วิทยุเดิมจากโรงงาน
อืม ริ้วรอยภายในแทบไม่มีเลยนะคะ เบาะไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้
ใช่ค่ะ สวยมากๆ
ส่วนแม็กไลเนอร์นะคะก็
เป็นแม็กไลเนอร์ของ Isuzu ค่ะ
ของ Isuzu เลย
นี่
ดอกดอกหญ้าจะเยอะนิดนึง <laughs> ดอกหญ้าจะเยอะนิดนึง
<laughs> โอเคค่ะ แต่ว่าแม็กไลเนอร์ยังอยู่ในสภาพคงเดิมนะคะไม่มีรอยแตกฉีกหักใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ โอเค มีบันไดเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกบันไดบันไดหลัง
บันไดหลัง
ใช่ไหม กันชนหลัง
ใช่อ่า ใช่ค่ะ
อ่า กันชนหลังนี่ค่ะ เป็นตัว วี จี เอ แซด นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ดีเซลประหยัดน้ำมันมาก
ใช่
ใช่
ดูรอบๆตัวรถนะคะ
ใช่ค่ะ โดยรอบตัวรถนะคะ ภายนอกสีสวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก
ภายใน
ไม่มีน้ำท่วมนะคะ
ใช่ค่ะ ของเราการันตีนะคะ รถดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะ
ใช่
เราคัดสรรมาให้ลูกค้านะคะ รถเกรด เอ ทั้งนั้นนะคะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาลำลูกกาของเก้านะคะ ตอนนี้ สี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
คาเรามีสาขาเดียว
สาขาเดียว
จ้ะ ก็จะเจอน้องๆเซลล์ทุกท่านที่นี่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคนไหนที่สนใจเข้ามาดูรถ หรือว่าทักแชทมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เราฝากคันนี้เอาไว้เนาะ
ใช่
เป็นรุ่นไหนคะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ Isuzu D-Max คันนี้สามารถโทรได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะคะ
จ้ะโอเค งั้นก็วันนี้ฝากเอาไว้นะคะ สโลแกนเดิมของเราสี่สิบห้าค่ะมีใจยังไงก็จบ
สี่สิบห้าค่ะมีใจยังไงก็จบค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ